อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ พู่อยู่ที่สวนจตุจักรค่ะ ก็พอดีนะคะ วันนี้พู่จะมาทำธุระก็คือ สแกนลายนิ้วมือทำ biometric กับวีซ่าออสเตรเลียนะคะ แต่ว่า นัดเป็นช่วงเย็นนะคะ แล้วพอดีช่วงเช้ามีเวลาพู่ก็เลยจะมาทำใบขับขี่สากลค่ะ ใบขับขี่สากลเนี่ยนะคะ ไว้ใช้สำหรับคนที่จะเช่า รถไปขับรถเที่ยวที่ต่างประเทศนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามกับสวนจตุจักรนะคะ อยู่ทางโซนด้านหลังนู้นนะคะ ไปทำที่กรมการขนส่งทางบกค่ะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเอกสารต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ถ้าใครมารถเมล์นะคะ ก็ลงป้ายนี้ได้เลยค่ะ กรมการขนส่งทางบกนะคะ แต่ว่าถ้ามาด้วย BTS นะคะ หรือรถไฟใต้ดินค่ะ ก็จะต้องเดินมาประมาณ2สะพานลอยค่ะทุกคน นี่นะคะ เดินมาไม่นานก็ถึงแล้วค่ะ ป้าย กรมการขนส่งทางบกค่ะ เมื่อกี้ถามน้องที่ส่งของเซเว่นอีเลฟเว่นน้องบอกจะตรงไปแล้วเลี้ยวก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราเห็นคนเดินเข้าทางลัดกันค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนไปทางลัดนะคะ นี่คือทางลัดค่ะ นี่ โอเคนะคะ โดยการทำใบขับขี่สากลเนี่ยนะคะ สามารถ walk in ได้เลยนะคะ ทุกคนทำได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา 8:30 นนะคะ ถึง 15:30 นาฬิกาก็คือบ่าย 3:30ค่ะ ในช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ ก็มี หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตนะคะ โดยจะใช้ ตัวจริงนะคะ เล่มจริง และก็จะต้องยังไม่หมดอายุค่ะ อย่างที่2นะคะ ก็คือใช้บัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ตัวจริงเหมือนกัน อย่างที่3ก็ใช้แน่นอนจะทำใบขับขี่สากล ก็ต้องใช้ ใบขับขี่ของเรานะคะ ที่เป็นบัตรแข็งค่ะ ก็คือความจริงก็คือได้ทั้งหมดนะคะ ทั้ง แบบ ทุก5ปีนะคะ หรือจะเป็นแบบอ่อนแบบตลอดชีพก็ได้ค่ะ แต่บางคนตลอดชีพก็เป็นแบบบัตรแข็งก็มีนะคะ แล้วลำดับที่4ก็คือรูป2นิ้วนะคะจำนวน2รูปห้ามเคลือบมันค่ะ แล้วก็ถ่ายไว้ไม่เกิน6เดือนนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายค่ะ ขาดไม่ได้เลย เงินนะคะ เงินค่าธรรมเนียมในการทำใบขับขี่สากลค่ะจำนวน505 บาทนะคะ พอเราเข้ามานะคะ ทุกคนเข้ามาทางนี้นะคะ เราจะผ่านตัวนี้ก่อนก็คืออาคาร1นี่นะคะ แล้วก็เดินตรงไปยาวเลยนะคะ แล้วเราก็จะเห็น อาคาร6ข้างหน้านะคะ ทุกคน บางคนสงสัยว่าอ้าวแล้วเราจะทำใบขับขี่สากลที่ สำนักงานขนส่งที่กรุงเทพเนี่ย เราต้องทำที่ไหน เราต้องทำที่อาคาร4นะคะ ก็คืออาคารเดียวกับที่ทำใบขับขี่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปอาคาร4กันเลยนะคะ Let's go หาข้าวกินก่อน นะคะถ้ามาจากด้านหน้าก็คือทางนี้แต่เมื่อกี้เรามาจากทางลัดนะคะ แล้วก็พอผ่านอาคาร6นะคะ เราก็เลี้ยวซ้ายตรงไปเลยค่ะยาวๆนะคะเราจะไปอาคาร4กันค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าใครมาติดต่อเรื่องที่ ขนส่งที่กรุงเทพนานๆนะคะหิวก็ไปร้านค้าสวัสดิการไปทานอาหารกันได้เลยนะคะอย่างพู่ก็เดี๋ยวไปทานมื้อเช้ากันก่อนค่ะ นี่นะคะแล้วเราก็เดินมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วเราก็จะถึงแล้วนะคะ อาคาร4อยู่ข้างหน้าอย่างนี้เลยค่ะทุกคน นี่อาคารตึกใหญ่ๆอย่างนี้เดี๋ยวเราต้องรอ ขอบคุณค่ะแม่เขาให้เรา ข้ามทางกันนะคะ นี่จ้ะอาคาร4นะคะ ตอนนี้เวลา 8:20 น.นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ห้องที่ต่อใบขับขี่สากลอยู่ตรงไหนนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปหากันดีกว่า อ๋อเข้ามาก็อยู่ทางซ้ายนะคะทุกคนอันนู้นก็จะเป็นพวกที่ต่อใบขับขี่ต่างๆเลยเนาะใบขับขี่รถยนต์แต่ของเราก็คือจะเป็นห้องนี้เลยใบอนุญาตขับรถระหว่างประเทศนะคะ ก็เขาเขียนบอกไว้เลยนะคะว่าวันทำการก็คือ 8 โมงเช้าถึง 15.30 น.นะคะปิดรับเงิน 15.30 น.ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปยื่นเรื่องข้างในกันดีกว่าค่ะ Let's go ไป เข้ามาก็จะมีน้องเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็บอกว่าเอกสารก็คือใช้ บัตรประชาชนตัวจริงใบอนุญาตขับรถนะคะหนังสือเดินทางรูปถ่าย2นิ้ว2รูปแล้วก็ใช้เงินอีกเท่าไหร่นะคะ
505 บาท
ค่ะเดี๋ยวไปเตรียมเอกสารก่อนขอบคุณนะคะ เร็วมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะใบขับขี่สากลค่ะใช้ระยะเวลาทำไม่ถึง10นาทีค่ะพอเราเข้ามาเคาน์เตอร์แรกนะคะน้องเขาก็จะถามว่า พี่ได้จองคิวไหมเราก็บอกไม่ได้จองก็จะมีพาสปอร์ตตัวจริงยื่นใบขับขี่ตัวจริงเนาะแล้วก็ถ้าใครจะทำมอเตอร์ไซค์ด้วยก็ยื่นได้เลยแล้วก็ใบขับขี่สากลตัวนี้มีอายุ1ปีนะคะอย่างพู่ก็ยื่นทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์สัญลักษณ์ A ก็คือมอเตอร์ไซค์สัญลักษณ์ B ก็คือรถยนต์ค่ะแล้วก็ยื่น บัตรประชาชนตัวจริงนะคะรูป2นิ้ว2ใบแล้วก็ ไปรอเขาเรียกคิวค่ะก็คืออันนี้จะได้บัตรคิวแล้วนั่งรอแป๊บเดียว นั่งไม่ถึง1นาทีเขาก็เรียกคิวเราละแล้วก็ไปจ่ายตังค์แล้วก็ ทำเอกสารค่ะเนี่ย10นาทีเรียบร้อยละก็ถ้าใครอยู่ที่ ต่างจังหวัดนะคะก็ทำได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดทุกที่เลยนะคะ ก็คือ 8:30 ถึง 3:30 ค่ะ แต่อย่างที่กรุงเทพเมื่อกี้ผู้ก็ถามเขาว่า 8:15 ทำไมทำแล้วเขาบอกที่นี่เปิดเร็วที่เนี่ยจะเปิด 8 โมงถึง 3:30 นะคะ ก็แค่เนี้ยค่ะ ก็ได้ใบขับขี่สากลไว้เช่ารถขับท่องเที่ยวที่ต่างประเทศแล้วค่ะอ๋อลืมบอกอีกอย่างว่า ตอนก่อนที่เราจะยื่นนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะถามว่าไปประเทศอะไรเราก็แจ้งเขาว่าเราไปประเทศออสเตรเลียค่ะ ก็อันเนี้ยมีอายุการใช้งาน 1 ปีนะคะ ก็เรียบร้อยละ เร็วไหมคะ คุณปุ๊
เร็วค่ะ
สะดวกรวดเร็วมากเลย พอเราไปแล้วแบบไม่มีคนเลยเนาะเราคิวแรกๆแต่พอหลังจากเรามาเสร็จปุ๊บเนาะโอ้คนมากันเยอะเลยค่ะ
ค่ะ ใช่
<laughs> โชคดีมากที่แบบมาแต่เช้าทำเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็
คิวที่ 4
คิวที่ 4 อันนี้ก็คิวที่ 5 ค่ะ โอเคนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากเช่ารถขับที่ต่างประเทศนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวผู้จะพาทุกคนไปขับถนนเส้นที่สวยที่สุดของโลก Great Ocean Road ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะทุกคน บ๊ายบาย